ไป
ป๊า ปุณเห็นใน TikTok อ่ะเขาทำคุกกี้หน้าแยมแต่ไม่ค่อยสวยเลยป๊าทำได้ปะ
ได้ป๊าทำอีกแบบหนึ่ง
ฮะ
เดี๋ยวทำให้ดูสวยของป๊าสวย
โหรอดูเลยตอนเนี้ย
โอเค
ทำได้ไหม
ไปเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือ
โอเคไป วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
แป้งขนมปังใส่ไปเลยนะ
ใส่เลย
แป้งขนมปังใส่ไปเลย น้ำตาลไอซิ่งใส่ไปเลยเนยสดใส่อะไรก่อนอะไรหลังได้หมดเลยเนยสดใส่ไปทุกอย่างรวมกันจำได้ไหมตีคุกกี้บ้านเราอ่ะ
จัด mix together
จัด mix together เท่านั้นเองพอแล้วไปแล้ว แล้วก็ไข่ขาวลงไปปุ๊บไปเราไปเข้าเครื่องตีหมดแล้วคุกกี้เนย จำได้ไหมตีเกียร์ไหน
เอาเบาสุดก่อน
โอเคเบาสุดนั่นแหละตีเบาสุดนั่นแหละตีแล้วนะแค่ just mix together ก็คือแค่รวมผสมรวมกันไม่จำเป็นต้องตีเร็ว ตีช้าๆไปเรื่อยๆ แป๊บเดียวเสร็จแล้ว เอาเราคุยหน่อยนะ เราคุยหน่อยนะปิดเครื่องคุย เหมือนเดิม ใครดูหลายคลิปแล้วก็คงทำเป็นแล้วล่ะคุกกี้โรงเรียน อ้าว ตีนะ แค่ผสมรวมกันใช้ได้เลย ใช้ดูพินิจว่ามันเข้ากันยัง ข้อสำคัญคือที่ป๊าจะสอนก็คือ เราตี just mix เข้าใจไหมแค่ผสมรวมกันเองดังนั้นน้ำตาลไอซิ่งอย่าให้มันเป็นเม็ดใหญ่นะอย่าให้มันเกาะกันเป็นก้อนๆนะเพราะเราจะตีเนย กับพวกส่วนผสมอื่นให้มันเข้ากันเนี่ยถ้าน้ำตาลไอซิ่งมันเป็นเม็ดมันจะเข้ากันยากเข้าใจไหมถ้าเข้ากันยากเราต้องตีนานเกิน เวลานานปุ๊บคุกกี้เราจะไม่ดีแล้ว เราแค่ผสมรวมกันนะจำไว้เพราะเราตีนานๆเนยมันฟูขึ้นนะ เราไม่ต้องการให้เนยฟูขึ้นเพราะว่าคุกกี้เราเนยเยอะอยู่แล้ว เข้าใจไหมเราเลยไม่ต้องการให้เนยมันฟู คิดว่าพอยัง
ยังเลยยังมีเนี่ยขอบคอนี่อยู่เลย
ฮะ เราก็คุยสิเราก็คุยมันปิดเครื่องคุย
ไป
ปิดเครื่องคุยมันจะได้เกลี้ยงเร็วๆเอารูดไป เอานะตีนะ อย่าลืมนะใช้เบอร์1เท่านั้นเอง ถ้าจะหนึ่งกว่าๆนิดนึงก็ยังได้อยู่ของเรามันเป็นวันลุ่มเลื่อนไป เนี่ยแค่เนี้ยป๊าป๊าก็ว่าพอแล้วล่ะ
แค่นี้นะ
ใช่ใช่เสร็จแล้ว
โอ้โห
อ่ะไป ยกออกจากเครื่อง
ไป
ปิดเครื่องก่อนเสร็จแล้ว เห็นไหมเนื้อดีดี เราไม่ต้องตีนานแค่ผสมรวมกันเนยเราเยอะมันเลยผสมกันเร็วข้อสำคัญอย่าลืมแล้วกันว่าอย่าไปผสมจนมันเนยมันขึ้นล่ะตีแค่เบอร์ช้าๆเอง
เราตีเบอร์ช้าๆแล้วก็คุย
แล้วก็คุยมันให้มันเข้ากัน
อันนี้เราทำไม่ถึง5 นาที
ใช่ใช่แป๊บเดียวเอง อย่าไปจับเวลาทำนะ เราแค่ดูใช้ดุลพินิจดูว่ามันเข้ากันหรือยังแค่นั้นเองพอแล้วต่อไปเราเตรียมถุงนะเดี๋ยวป๊าไปล้างมือก่อน ล้างมือก่อน
และแน่นอนหัวบีบ
อันเดิม
อันเดิมใช้ทำทุกอย่าง
หัวทองเหลือง8แฉก บีบคุกกี้สวยที่สุดแล้ว ไม่มีใครสวยกันนี้แล้ว นะ ดันมันไป โอเค มา อ่ะจำได้ไหมคุกกี้เราถาดไม่ต้องทาไม่ต้องปูกระดาษไม่ต้องปูซิลิโคนไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นถาดเปล่าๆสะอาดสะอาดพอเลยอ่ะเราบีบแล้วนะบีบแล้วนะ
ป้าคิดว่าของหวานที่ป้าทำได้มีกี่ชนิด
โอ้เยอะนะเยอะ
เกิน100ชนิดไหม
เยอะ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 
เยอะกว่านั้นอีก
เป็นร้อยแหละอ่ะอันนี้เหลือหน่อยหนึ่งทำไงดีเอาลงตรงนี้แล้วกัน
ทำไง
โอเคพอละ ดูนะดูป๊าทำนะเอามือจิ้มแป้ง แล้วก็จิ้มลงไปอย่างนี้ มันจะได้ไม่ติดนิ้วเราเห็นไหม จิ้มให้ถึงก้นเลยให้ถึงถาดเลย
โอ้ป้าอันนี้ป้าจิ้มเป็นรูอย่างงี้ป้าจะใส่แยมลงไปแล้วก็อบเลยใช่ไหม
ฮะ มันใช่แล้วสำหรับคนอื่น
เฮ้ย
แต่มันไม่สวย
ป้าจะทำยังไง
ป้ามีวิธีทำสวยกว่านี้
โอ้
เดี๋ยวเราเอาคุกกี้เนี่ยไปอบก่อน
เหรอ
แล้วค่อยใส่แยมทีหลังมันจะสวยกว่าถ้าเราเอาแยมใส่ตอนนี้มันจะเดือดขึ้นมาโดนคุกกี้มันไม่สวยใช่หลักการของมันนี่แหละเราก็แจ้มอย่างนี้ อ่ะ
นี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปอบ
ไป
ไปนะไป
ป๊าเตายังเรายังไม่ได้เลยและไอเนี่ยมันรอนานแค่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เตายังไม่ได้ใส่เข้าไปไม่ได้นะจะบอกก่อนคุกกี้เนี่ยเวลาเราตีเสร็จเราต้องบีบให้เสร็จเลยบีบให้หมดมี10 ถาดก็ต้องบีบไปให้หมดแล้วก็ทยอยอบได้บีบไปแล้วเช้าเย็นอบยังได้เลยจำไว้
โห
อย่าไปบีบไปอบไปเพราะต้องบีบให้เสร็จหมดเลยแล้วค่อยทยอยอบเอาถ้าคุกกี้เก็บไว้นานๆมันจะไม่สวย
โอเค
ต้องบีบให้เสร็จได้แล้วล่ะ
ได้ละ
ได้แล้วนะ
โอเค
ป้าเอาเข้าแล้วนะ
เข้าเตาเลย
ดูนะ ไป ข้าวใช้ไฟ160บนล่างลองถาด160บนล่างลองถาดจำไว้นะโอเค
โอเค
อย่าลืมล่ะว่าเวลาทำคุกกี้บีบให้หมดทยอยอบเอา เราน่าจะกลับถาดได้แล้วนะ
โอเค
กลับตอนที่ข้างในมันเริ่มมีสีหน่อยๆเข้าใจนะ ข้างในมันเริ่มมีสีหน่อยๆเอาดูดีๆ ขึ้นสียัง
โอ้นี่ไงข้างในขึ้นสีแล้ว
โอเคเราก็กลับเดี๋ยวมันจะสุกพร้อมกัน อันนี้เดี๋ยวเรารอสุกอีกทีหนึ่ง สุกแล้ว
ไหน
นี่
โอ้นี่
ดูสีมานะต้องให้มันเป็นสีทองนะมันจะมีเข้มมั่งอ่อนมั่งไม่เป็นไรเพราะว่าเตาเราไม่เท่ากัน ไม่ว่าใครอะเตามันไม่เท่ากันหมดอะตรงกลางจะอ่อนกว่าเขานิดนึงอะดูก้นมันสีพอดีเห็นไหม
นี่คือลองถาด
ลองถาดใช่อันนี้เดี๋ยวปล่อยให้มันเย็นก่อนแล้วก็ทำงานทำต่อให้มันเย็นก่อนแล้วเอาแยมใส่เดี๋ยวแยมจะมีวิธีต้ม
มีวิธีต้มด้วย
ใช่ใช่ใช่
โอ้
นะโอเคนะ ไป โอเคทีนี้เรามาต้มแยมนะเดี๋ยวเราจะเอาแยมใส่หน้ามันลักษณะการทำงานแบบนี้มันจะสวยกว่าเรามีแยมแอปริคอตแยมหรือแยมลูกท้อนี่แหละนะแล้วเราก็ใส่สตรอเบอรี่แยมลงไป
วันนี้เราทำสตรอเบอรี่
ใช่ใช่ใช่นะใส่วุ้นลงไปใส่น้ำลงไปอันนี้เป็นอันแรกที่ป๊าป๊าใส่สีเพราะว่าเราต้องการสีไปแดงๆเนาะมันถึงจะสวยเนาะก็ใส่ลงไปแล้วก็ไปต้ม ไปต้มนะ เราอย่าเอาไฟแรงเดี๋ยวมันไหม้เอาแค่800พอ ต้มจนแยมละลายหมดอะแล้วก็ให้มันมีความหนืดๆนิดๆมันถึงจะสวยเห็นไหมใส่สีนิดเดียวเองสวยละ ทำไปเรื่อยๆต้มไปเรื่อยๆ ทำมะนาวก็ได้นะทำส้มก็ได้ ลักษณะแบบนี้แหละ ป้าทำขายมีทั้งมะนาวมีทั้งส้มมีทั้งสตรอเบอรี่ให้คนเลือก เตาแก๊สก็ใช้ได้นะอย่าจุดแรง เบาๆประมาณปานกลาง สวยไหม
สวยมากเลย
เป็นสีเดียวกับทับทิมสยาม แล้วเคี่ยว จนมันเหนียวเนาะ ต้องคอยคนนะมันล้นนะนี่ ระวังโดนมือนะ
โอ้เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้ว
ย้ายมันไหม้เดี๋ยวมันไหม้ ลดไฟหน่อยนึงมันเดือดเกินไปเคี่ยวให้นานหน่อยนะ เวลาเคี่ยวแยมเนี่ยเตาแก๊สดีกว่า
อ่ะ
ใช่เตาไอ้นี่มันบางทีมันร้อนไปแถบนึงแล้วมันไหม้ง่ายต้องคอยหมุนมันนะนี่ เคี่ยวให้มันเหนียวอะ
โอ้ป้าแบบนี้ได้ยังเนี่ย
สังเกตดูมันหนืดยัง
เนี่ยเริ่มหนืด
มันหนืดหนืดไหม
ใช่ใช่เนืดแล้ว
มันหนืดหนืดไหมไม่ได้พึ่งพวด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 แบบตอนแรกใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราทดลองได้แล้วก่อนจะใส่ลงไปในคุกกี้เราต้องทดลองก่อนนะ อ่ะปุ้นเอาไปเข้าตู้เย็น แป๊บหนึ่ง อ่ะปุ้นแตะซิมันติดมือไหมติดมือไหม
อืม ไม่ติดนะ
อ่ะไม่ติดใช้ได้แล้ว สวยไหม
โอ้สวยมากเลย
ยัง กับพลอยเลย มันมีหยดบ้างนะ
เราทำกินเอง
ไม่หรอกเวลาทำขายมันก็มีหยดบ้าง อย่าใจร้อนนะป้าใจร้อนแล้ว โอเค
เสร็จแล้ว อาจจะมีหยดนิดนึง
ตรงนี้สวยนี่ เห็นไหมอันที่เราใส่แรกๆเนี่ยนี่มันไม่ติดมือแล้วนะดูนะ
ไหนไหน
ดูป้านะเห็นไหมมันไม่ติดมือเราแล้วถ้ามันไม่ติดมือเรามันก็ไม่ติดขนมเข้าใจไหมถ้าเราไม่ทำอย่างนี้มันจะติดขนมเวลาเราเรียงลงไปมันจะติดกันเข้าใจไหมอันนี้เราทำเพราะว่าต้องการไม่ให้มันติดขนมนี่แหละ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้โห ทำมันสวยเงี้ย
สวยไหม
สวยมากเลย
นี่จะบอกให้ฟังนะ ที่สำคัญที่สุดก็คือ มันไม่ติดมือเรา
อ๋อมันเป็นอย่างงี้ มันจะไม่ติด
ถ้ามันไม่ติดมือเราเวลาเราเรียงคุกกี้ใส่ลงไปในกล่อง มันก็จะไม่ติดกันเองเข้าใจไหม
เออใช่ไหนไม่ติดเลย
มันไม่ติด เข้าใจไหมถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้มันติดกันนะมันติดมือเรานะคุกกี้มันจะติดกัน
อ่ะ
เราต้องทำอย่างนี้จนมันไม่ติดมือเรานี่แหละ นะแล้วทีนี้เวลาเราเรียงแบบนี้มันก็จะไม่ติดกัน
อ่ะ
นี่คือคุกกี้ที่เราต้องทำก็คือทุกอย่างจะต้องเป็นอันต่ออันอย่าไม่ติดกันให้มันติดกันไม่ได้ลองชิมได้อร่อยไหม
อ๋อแบบนี้นี่เอง อืม
กรอบสนั่นเลย
ก็กรอบมากเลย
ยังกรอบกรอบกรอบเนี่ย นี่เคลือบเลย
อืมดู อืม โอ้ ไม่ติดเองป้า ดูดิ
<laughs>
มันหลุดออกมาอย่างเงี้ย
เหมือนหัวแหวนไหม
อืม
สวยเหมือนหัวแหวนเลยไหม โอเคเยี่ยม